สวัสดีครับ วันนี้ก็ ส่วนมากผมจะทำคลิปตลกเนาะวันนี้จะทำคลิปกับข้าว คลิปกับข้าวกับปลาเหมือนเหมือนเหมือน เอาแม่เดินมาแล้วเอา ช็อต feel ไปหนึ่งนี่เดินมาเลย อันนี้แม่แม่เขาบอกว่าอยากกินต้มปลานิล เราก็ไปซื้อไปซื้อให้ อันนี้อันนี้พ่อ ดูนี่อ่ะอันนี้ อันนี้แกงหนูนาเลยหนูนาเลย แกงหนูนาพ่ออยากกินหนูนา แล้วก็ไม่ได้ทำพ่อทำเอง ก็เดี๋ยวนะ คือต้มปลามันเป็นต้มปลาแบบแนวสุรินทร์ก็จะมีข่าตะไคร้กระเทียมแล้วก็พริก นี่แล้วก็ใบมะกรูดใบมะกรูดนี่ก็มันนานไปแล้ว อันนี้จะเป็นใบส้มมู ข่าตะมุงภาษาสวย แต่ว่า แม่บอกภาษาไทยใบส้มมู อันนี้จะเป็นแทนพวกมะขามเปียกอะไรนะ มันจะให้ความเปรี้ยวที่ดีกว่าครับผม นี่ความลับของบ้านนี้ ใบมะระ ใส่ปลาลงไปเลย อื้อหือน่าจะล้นหม้อ อ่านี่ตอนปรุง ชูรสประมาณนี้แหละ ใส่ไม่เยอะครับ เพราะว่า เหมือนโซนนี้เขาจะเหมือนเขาจะดึง ไอ้รสชาติของเนื้อปลาให้ออกเยอะที่สุดนะก็ใส่แค่นี้ก็ใส่มาสุดท้ายแล้ว ต้นหอมผักชี นี่ สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวซดน้ำให้ดูก่อน อืม สุดยอดขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับสวัสดีครับไปแล้ว